ใจทำมาก โอ้ นี่อะไร in a giving space only the witch who สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys ครับผม อี พี นี้ครับผมเราจะมาดูคอลเลกชันหนังสือ Prop Replica ครับผมของ Marvel กันนะครับ ตอนหลังๆเนี่ยเริ่มมาเก็บหนังสือนะ ปกติเนี่ยไม่เก็บเลย เพราะว่าเป็นคนไม่อ่านหนังสือนะไม่อ่าน comic ไม่อ่านการ์ตูนเลยดูแต่หนังดูแต่การ์ตูนฟังแต่เพลงนะครับผมนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ น้องๆอย่าเลียนแบบนะ ตอนเด็กๆ ขยันไว้อ่านหนังสือดีมีประโยชน์นะครับนะตอนนี้ก็เริ่มมาเก็บนะมันมีพวก prop replica ที่เป็นหนังสือในจักรวาล Marvel เอ็ม ซี ยู อะไรพวกเนี้ยนะเริ่มทำออกมานะก็เลยมาเก็บเล่นๆเนี่ยแหละเอามาวางนะกับพวก prop ถามว่าอ่านหรือยังก็ไม่ได้อ่านเปิดดูเล่นๆเฉยๆนะก็เดี๋ยวมาไล่ดูว่าตอนนี้เนี่ยซื้ออะไรมาเก็บแล้วบ้างนะครับสำหรับ prop replica หนังสือของ Marvel เริ่มแรกเลยครับผมนี่เลยกับ Winter Soldier Book นะครับผมชื่อของมันไม่แน่ใจว่ามันมีชื่อหรือเปล่านะก็เราเห็นกันอยู่แล้วนะตั้งแต่ตอน captain america นะครับผมภาค Winter Soldier นั่นเองนะก็เล่มนี้ที่ Zemo นะครับผมเขาจะมีหนังสือคู่มือเนี่ยนะภาษารัสเซียใช่ไหมหรืออะไรเนี่ยนะเป็นเหมือนแบบว่าโค้ดลับนะเอาไว้สั่งการนะ Winter Soldier ทำให้แบบว่า Winter Soldier เชื่อฟังแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ตามคำสั่งนะครับมันไม่ได้มี prop replica มาจริงๆ อันนี้เป็นงานเหมือน custom handmade นะครับผมแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดรูปตามจริงเนี่ยมันจะต้องใหญ่กว่านี้เนาะแล้วก็ตรงมุมมันจะต้องแบบโค้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ได้มาจาก Etsy ครับมันจะมีพวกร้านที่เขาทำเนี่ยจากเมืองนอกนะทำปกเลียนแบบมาเฉยๆแต่ตอนแรกนึกว่าขนาดจะใหญ่เท่าของจริงดันมาเล่มเล็กเป็นอารมณ์โน้ตบุ๊กครับผมข้างในนี่เลยก็เป็นกระดาษโน้ตบุ๊กง่ายๆไม่ได้มีนะโค้ดลับอะไรนะแต่เดี๋ยวกะเอาว่าเอามาเขียนเอามาใส่รูปใส่อะไรเนี่ยที่ชอบมีเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยทำมาเป็นแบบว่า handbook ของตัวเองนะครับแต่รายละเอียดก็ถือว่าโอเคทำมาเนียนๆอยู่ก็เดี๋ยวจะไปวางตั้งกับ prop นะครับที่เป็น Winter Soldier นะอะไรประมาณนี้แหละ Winter Soldier Book ครับผมนี่มาอยู่กันหน้ากาก Bucky นะมีสร้อยของ Bucky Super Soldier Serum นะมีแขน Bucky อีกแต่ขี้เกียจเอาลงมา <laughs> อ่ะประมาณนี้แหละ เล่มที่ สอง กันต่อเลยครับผมกับ tva นี่เลยครับ Official Handbook นะครับหรือว่าเรียกว่า tva Guidebook ก็ได้นะครับผมจากซีรีส์ loki นั่นเองนะตอนซีซั่นสองเราจะได้เห็นนะครับผมนี่เลยมี Volume ที เอ็ม สอง สี่ หก เก้า สอง ทู ที เอ็ม สอง แปด หก สาม หก by Ouroboros นะครับ โอ บี ของเรานั่นเองนะที่เป็นคนเขียนนะครับผม นะตอนแรกนึกว่าวิกเตอร์เป็นคนเขียนเนี่ยงงกันไปงงกันมาไทม์ไลน์นะย้อนเวลานะครับผม Multiverse นะครับผมเล่มนี้ก็สั่งมาจากเจ้าเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับผมเขาทำทั้งสองเล่มนี้เลยนะ ก็น่าจะเดากันได้แล้วว่ามันก็คือโน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับผมขนาดเนี่ยใกล้เคียงพอเป็น tva แล้วจริงๆเนี่ยเหมือนตามรูปนี้นะครับผมที่ โอ บี ถืออยู่นะ มันจะไม่ได้ใหญ่มากแต่เหมือนกันเลยเสียดายที่ตรงมุมเนี่ยมันไม่ได้โค้งเออนะมันเหมือนจะมีแบบลายเส้นทำออกมาด้วยนะแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กเหมือนกันนี่แหละแต่ไม่แน่ใจว่ามุมมันโค้งหรือเปล่าร้าน Hot Topic เหมือนเขียนตอนที่ซีรีส์ออกมานะแต่ตอนไม่ได้จัดนะก็มาตามนี้เป็นโน้ตบุ๊กไว้เขียนอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลว่าสรุปแล้ว โอ บี เขียนเรื่องราววาดอะไรไว้เกี่ยวกับนะไทม์ไลน์ของ Multiverse อาจจะไปหานู่นหานี่อะไรมาใส่ข้างในเล่นสนุกสนุกนะก็เนี่ยเดี๋ยวมาวางคู่กับ prop พวกที่เป็นนะจากซีรีส์ loki แบบนี้ครับ tva Official Handbook ครับ นี่อยู่กับ Miss Minute นะ God of Story นะมีเจ้ากระบองอันนี้จาก tva นะ prop นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็วางอยู่อย่างนี้คือใช่เลย ต่อมาครับผมกับเล่มที่ สาม ครับ อันนี้เป็นหนังสือจริง ๆ แล้วนะครับผมแต่ไม่ได้เป็นอารมณ์ prop replica จากในหนัง เป็นหนังสือที่เขาทำออกมาขายนะครับผมนะซื้อที่ไทยนี่แหละน่าจะคิโนคุนิยะนะครับผม The Wakanda Files ครับผมนี่เลย มันก็คือนี่เลยเขาเขียนเอาไว้แล้วว่าคือ a technological นะครับ exploration of the Avengers and beyond ครับ แล้วก็มีติดสติกเกอร์มาว่า includes content from twenty-two movies of Marvel Studio และก็ด้านหลังครับผมนี่เลยสัญลักษณ์นะ symbol นี้แอบแปลกๆนะ wakanda เหรอ เออ เนี่ย technology from across the เอ็ม ซี ยู นะครับผม ปุ๊บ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 รายละเอียดตามนี้แคปอ่านกันเองนะ นี่เลยค่ายผลิต Epic Incorporated นะครับผม license จาก Marvel นะครับผม นี่เลยหนาอยู่ค่อนข้างนะ เคยเปิดดูคร่าวๆ แต่ยังไม่ได้อ่านจริง ๆ จังๆ นะ หนังสือสวยพิมพ์สีนะครับ มันบอกว่าเป็น Wakanda Files ก็จริง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของ Wakanda อ่านะอารมณ์เหมือนแบบว่าทำเหมือนว่าชูริเนี่ย นี่เลย Kimoyo Dictation นะ เป็นเรื่องราวต่างๆนะเทคโนโลยีนะของ Wakanda นะของหน่วย SHIELD ของ Avengers ของ Ironman เอ่อ Quantum ของ Ant-Man ระบบ Spider-Man อาวงอาวุธ Thor นะ Hulk อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะใครสนใจลองไปหาดูนะน่ายังจะมีขายอยู่น่าจะหาได้อยู่นะครับ ถ้าเปิดให้ดูอ่านกันทุกเล่มน่าจะเป็นชั่วโมงอะคลิปนี้ก็น่าจะไม่ไหวอะเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะ ใครชอบเรื่องราวเทคโนโลยีของ เอ็ม ซี ยู ว่ามันมีอะไรยังไงนะครับผมเล่มนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะ แต่ก็จะเอามาวางกับ prop พวกเนี่ย wakanda ของผมนี่แหละ อื The Wakanda Files นี่เลยครับ นี่วางอยู่กับ prop นะ Black Panther Wakanda นะฮะอะไรแบบนี้ มันก็ดูแบบ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ น่าสนใจดีนะ อืม เล่มที่ สี่ ครับผมนี่เลย Doctor Strange The Book of the Vishanti ครับผมนะแฟนๆ Marvel น่าจะรู้จักอยู่แล้วเล่มนี้นะครับ น่าจะเคยได้ยินกันนะใน เอ็ม ซี ยู ก็มีพูดถึงนะครับผมแต่เล่มนี้ไม่ได้เป็น prop replica จาก เอ็ม ซี ยู นะ search ไปแล้วก็เจอพอดีหา prop มันไม่มีมันมีเล่มนี้ขายอยู่เป็นหนังสือจริงๆ ก็เลยเฮ้ยจัดมานะซื้อที่ไทยด้วยนะครับผมนี่เลย Marvel Doctor Strange นะ แล้วมันจะมีอีกเล่มหนึ่งก็คือ Book of Cagliostro นะครับผมนะมันจะมีการเปรียบเทียบกันว่า Vishanti กับ Cagliostro อ่ะมันแตกต่างกันยังไงนะมันจะเรื่องความ dark ความมืดของเวทมนต์เนาะอะไรประมาณนี้เล่มไหนพลังมากกว่าอะไรยังไง ไม่รู้อันนี้ต้องไปศึกษามีเหมือนคนทำคลิปเปรียบเทียบอยู่ เพราะว่าไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดข้างในเหมือนกันนะ เคยมีตอนงานอ่า Disney Expo มั้งเออมันมีนะ Disney Marvel เขามี prop อันนี้มาวางไว้จริงๆ ก็สวยมากอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้มีเล่มนี้แล้ว เดี๋ยวดูรายละเอียดข้างในกันคร่าวๆว่ามันเป็นยังไงกับ Book of the Vishanti นี่เลยครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนกระดาษกันมานะ เราแกะออกได้ฟุบหน้าปกคือ นี่ Sanctum นะครับผม นี่ถอดตัวนี้ออก แล้วด้านหลังก็เป็นเหมือน Eye of Agamotto นะ ลงเป็นปั๊มมานะครับอ่านะ เป็นนูนๆ บุ๋มๆ อารมณ์เหมือนว่าปกเป็นหนังนะ อันนี้ก็ได้อารมณ์อยู่จริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็วางโชว์แบบนี้นะครับ นี่เลย Book of the Vishanti โอ้โห ได้อารมณ์แล้วแค่นี้เนี่ย By the holy host of ภาษาอะไรวะเนี่ย of the Vishanti brilliant glow may those words form sound and meaning for those variant magics flows เอ้ยเนี่ยใครชอบ Doctor Strange ใครชอบเรื่องเวทมนต์คาถงคาถา ขลังดูขลังดีนะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบตัวหนังสืออย่างเดียว เออ เดี๋ยวมันมีรูปนี่ไง เห็นไหมนะ นี่ The Conjurer's Cone เนี่ยเหมือนแบบว่าเป็นคาถา เออ ฝึกใช้เนี่ย Book of Ancient One แล้วก็มีstory ด้วยนะ อะไรประมาณนี้ นี่ ได้อยู่ โอ้โหนะ ว่างๆ หลอนๆ ค่อยไปอ่านอยู่ แต่ตอนนี้วางเป็น prop เฉยๆ ก็เท่แล้ว Book of Vishanti ครับผม นี่เลยมาอยู่กับพวก prop ของ Doctor Strange นะ Sling Ring Eye of Agamotto จริงมี Levitation Cloak ผ้าคลุมอีก แต่ยังนะเอามาวางตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีจัดรวมอยู่ด้วยกัน มันก็ดูขลังดี และเล่มที่ ห้า ครับผม อันนี้เป็น prop replica จริง ๆ นะครับ แล้วก็ลายเส้นด้วยเท่มาก ๆ นะครับ ตอนที่เห็นเขาประกาศมาว่ามันจะมีออกมาขายจริง ๆ ยังตกใจเลย เฮ้ย จริงเหรอนะครับผม นี่เลยหนังสือ Scot Lang Look Out for the Little Guy ครับนะถ้าเกิดใครดู Ant-Man ภาคที่ สาม นั่นเองนะ Scott Lang กลายเป็นนะอาร์เธอร์คนเขียนหนังสือแล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ตอนท้ายๆนะ ยังไม่มีเวลาได้อ่านหรอกครับนะเออไว้เดี๋ยวว่างๆก่อนบอกแล้วเป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสืออะเออไว้รอวันไหนนะอินเทอร์เน็ตดับ Wi-Fi ดับไฟดับจุดเทียนอ่านหนังสือแล้วกัน <laughs> นี่แหละครับ Scot Lang Look Out for the Little Guy นะครับ ปกเป็น cover มาแบบนี้ ฟึบข้างในเป็นสีแดงนะ อันนี้ก็ต้องเก็บไว้ดีๆ ข้างหลังนี่เลย an anti eye view of what it's like to be an Avenger นะครับ including the official insider account of the Avengers battle with Thanos นะครับนะ Scott Lang เขาก็จะเล่าเรื่องราวตอนที่เขาได้เป็น Avenger ตอนเป็น Ant-Man อะไรอย่างเงี้ยนะตอนสู้กับ Thanos อะไรเงี้ย จนถึง Endgame อะไรประมาณนี้แหละนะ แล้วก็มีคนเนี่ยเขียนคอมเมนต์ให้เขาเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ทั้ง Bruce Banner Sam Wilson doctor Stephen Strange Clint Barton แล้วก็คริสตินด้วยนะครับ มันจะมีอันนี้หน้านี้เลยถ้าเกิดใครจำได้นะ ที่เขาอ่านตอนจบมา มันเหมือนเลยจริงๆ คือเขาตั้งใจทำหนังสือเล่มนี้ออกมา แล้วก็เอามาอยู่ในหนัง อ่า มันจะอยู่ที่ page ฟึบนี่เลยครับ หน้าที่ สองร้อยสิบสาม ครับ นี่ And I'm sorry I missed some birthday, and for the rest of you kids out there, a word of advice: look out for the little guy. Make mistake, take chances, because if there's one thing life taught me, there's always room to grow. <laughs> Prop replica สุดยอด อ่ะ ไปวางกับพวก Ant-Man ได้ Scott Lang Look out for the little guy นี่เลย little guy Ant-Man นะ มาวางกับ prop อย่างเงี้ยโคตรเจ๋ง โคตรน่ารัก อันนี้ก็เพิ่งได้มากับตลับเนี่ยซูนคิดของแห้งพิมพ์นะครับนะเนี่ยหนังสือ prop ต่างๆ วางกับหมวกอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยคือภาพที่คิดเอาไว้ แล้วก็ชิ้นนี้ชอบมากๆ เพิ่งได้มา วันก่อนเหมือนไปเห็นสัมภาษณ์อะไรนี่แหละของ Scott Lang เนี่ยแหละเออของพอลรอแล้วก็พูดถึงไอ้ตัว Paste อันนี้ขึ้นมาแล้วก็เอ้ย เฮ้ยมันต้องมีขายสิ แล้วก็ไปเนี่ย search ใน eBay เจอที่อเมริกานะก็คือตอน Ant-Man สอง นั่นเองที่แบบว่าโยนออกมาจากรถแล้วก็เป็น Paste Hello Kitty อันใหญ่นะเราก็เป็น prop จริงๆ ก็คืออันเล็กหนึ่งต่อหนึ่งนะวางไว้อย่างเงี้ยเออเวลาโชว์ใครนึกออกจะโคตรแบบว่าแอบอมยิ้มอ่ะอันเนี้ย <laughs> และเดินทางมาถึงเล่มสุดท้ายครับที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับผมเป็น prop replica ครับ แต่เป็นงาน custom สั่งมาจากเว็บ Etsy นะครับผม ราคาน่าจะประมาณร้อยกว่าเหรียญ สามพัน กว่าบาท สี่พัน อะไรประมาณเนี้ยแต่เล่มนี้พิเศษหน่อยครับ ต้องขอใส่ถุงมือหน่อยนั่นเองนะ เพราะว่ามันก็คือ Dark Hole อ่ะเรียบร้อย ถามว่าทำไมต้องใส่ถุงมือครับ เพราะว่าเขาทำสีเนี่ย มาจับแล้วมันเปื้อน <laughs> มันไม่ได้มีคาถาอะไรน่ากลัวหรอกนะ เออนะเหมือนสีที่เขาทำลงมากับตัวไม้อันเนี้ยนะที่เป็นเขม่าเขม่าทำให้มันดูแบบขลังๆเนี่ยเออนะไม่รู้จะแก้มันยังไงนะจะลูบมันออกก็กลัวเดี๋ยวมันจะขาวมันจะไม่ขลังอืมนะมีการแบบห้อยเชือกพันมาตรงนี้นะเพื่อที่จะให้เราพันเก็บได้นะครับผมสเกลน่ะน่าจะเกือบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะเกิดเทียบกับรูปเนี่ยตอน Wanda Scarlet Witch อ่านอยู่นะแต่บางทีบางรูปบาง ref มันก็เหมือนดูเล็กยังไงไม่รู้บางทีมัน Darkhold มันใหญ่กว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รายละเอียด detail ถือว่าสวยมากนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันไม่ได้เป็นโน้ตบุ๊กนะ เขามีรายละเอียดใส่เข้ามาข้างในด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ดึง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 อ่านไม่ออกหรอกนะ แต่เหมือนแบบเขาก็ไปหารูปหาอะไรข้อมูลข้อมูลมาแหละนะหนังสือเหมือนโดนแบบว่าเผาอะเออโดนไฟด้วยนะตรงกระดาษนะครับ นี่ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ได้มาสักพักแล้วยังไม่เคย อะไรเนี่ย Satan bitch kill โอ้โห Satan เออ Darkhold จริงๆ นี่คุณคุณไหมนะเล่มนี้พิเศษ เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกหน้าเลย Life Bureau Do what has to be done อืมมัน dark จริง ๆ มัน dark จริง ๆ เล่มนี้ อ่ะ เปิด โอ้โห ให้นี่มันเอเลี่ยนวะเนี่ย นี่มือปีศาจไปกันต่อฟูฟนี่ pure evil my face you will not so drips อือหือ ไปเอามาจากไหนอะอ่ะ นี่แหละทำให้ Wanda เรากลายเป็น Scarlet Witch ตึดึน art อยู่นะ เออ งานใช้ได้เลย เนี่ย โอ้โห นะครับ ใครที่เป็นแฟน Wanda Scarlet Witch หรือนี่เลย Agatha All Along แล้วอยากเก็บนะ เล่มนี้ Etsy Etsy นะครับ เขาทำ handmade นะ made to order นะครับ สั่งแล้วเขาถึงจะผลิต Blood will rain he is watching ใครอะ The Watcher เหรอ อือหือแล้วแบบมันไม่ได้แบบมาแบบสองสามหน้า มันมาเป็นสิบหน้าเลยอะเออ นะครับ อือหือ ใครที่อ่าน comic นี่มันคือรายละเอียดจาก comic หรือเปล่า เออ เป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่า comic เขาชอบวาดชอบอะไรกันแบบนี้นี่ฮึบนี่ เพราะยังไม่เห็น character อะไรแบบว่าที่แบบคุ้นๆใน เอ็ม ซี ยู หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็อยู่อีกโลกหนึ่งอีก realm หนึ่งอะเนี่ย ดูสิ โอ้โห นะ แล้วคาถาฝึกกันยังไงเนี่ย อืม เล่มนี้สุดจริงครับ สุดจริง โอ้โห ยังไม่หมดนะครับเนี่ย อ่ะ อืม เปิดให้ดูไปเรื่อยๆ นะ เผื่อใครเอาไปเป็นข้อมูล ใครอยากศึกษาวิชา Darkhold <laughs> แคป เราไปอ่านกันนะ Shatter the Bones อือหือ ตอนแรกนึกว่ามีแบบสิบกว่าหน้านะ นี่เยอะมาก อืม เหมือนเมดูซ่า เหมือนมังกร ไปอีก ยังไม่หมด เข้าใจทำมาก โอ้ นี่อะไร In a giving space only the witch who caused เหรอ the runes can use her magic นี่ แล้วก็มี อ่า เนี่ยคุ้นตา นะครับ มงกุฎ tiara ของ wanda อ่า ฟึบ มีแต่ปีศาจทั้งนั้นเลย นะ ก็มัน Darkhold นี่ ชึบ อ่ะ อะไรนี่ใกล้จะหมดแล้ว อ่ะ สุดท้าย นี่มีอาวุธอะไรไม่รู้ ฟึบ แล้วก็หน้าสุดท้าย The End ตึดึนนะครับ อ่ะ นี่คือ Darkhold Prop Replica ครับ Darkhold นี่เลยมาวางกับ prop แบบนี้นะครับ อยู่กับ Wanda Tiara นี่เลยจากซีรีส์ WandaVision แล้วก็นี่เลยครับสร้อยคอของทีม Agatha Witches นะครับ จากซีรีส์ Agatha All Along นะ วางด้วยกันแบบนี้คือแจ๋วเลยอ่ะ เออ แต่แอบแบบว่าข้างในรายละเอียดอะเปิดหนังสือโชว์อาจจะเจ๋งกว่าก็ได้นะ แต่หน้าปกมันก็เท่อยู่ดูลึกลับ ดูลึกลับดีแบบนี้ อืม เอาละครับผมก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะกับคอลเลกชันหนังสือนะครับจาก Marvel นะ เป็นอารมณ์ prop replica แล้วก็ทั้งหนังสือจริงทั้งโน้ตบุ๊กทั้งอะไรแบบนี้นี่แหละนะตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายแล้ว เดี๋ยวถ้ามันมีหนังสืออะไรแปลกๆ ใครเจออะไรลองคอมเมนต์บอกหน่อยเฮ้ยพี่มันมีเล่มนี้ออกมาด้วยนะ ควรเก็บเล่มนี้ด้วย เล่มนี้น่าอ่านนะ ใครที่เป็นหนอนหนังสือชอบอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะ แนะนำกันมาได้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่างที่บอกเดี๋ยวรอว่างๆก่อนนะ ไม่มี Wi-Fi หนังดูไม่ได้เมื่อไหร่ ค่อยหยิบพวกนี้มาเริ่มอ่านละกันครับ และเจอกันทุกคนไปละ peace.